สำหรับข้อนี้นะครับก็ ข้อนี้จะมีการ แปลกไปจาก2ข้อเมื่อกี้ก็คือ เขาบอกว่าพลังงานภายในจำเพาะตัวเนี้ยนะมันมีที่สภาวะเริ่มต้น นะครับแล้วก็มีสภาวะหลัง มีสภาวะก่อนและมีสภาวะหลังนะครับดังนั้นไอ้ตัวเนี้ย มันเป็น U ตัว พลังงานภายในตัวเนี้ยมันเป็น U ตัว เล็กนะครับเพราะว่ามีตัว kg อยู่ข้างหลังไอ้ U ตัวเนี้ยคือ U1 มันจะกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้จะกลายเป็น U2 นะครับเพราะว่ามันเป็น หลังการขยายตัวมีก่อนและมีหลังนะครับทีนี้เขาถามหางาน ถ้ามี Q เปลี่ยนไป Q ตัวนี้คือตัว ใหญ่หรือเล็กครับตัว ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นบวกหรือลบครับ เมื่อมีการถ่ายเทความร้อนนะครับเป็นลบ นะครับ ก็เวลาทำ ก็แบบนี้ Q ลบ W เท่ากับ delta U เขาถามหา W ใช่ป่ะ เราก็ย้าย W ไปข้างนี้ก็ได้แล้วก็เอาตัวนี้มาลบนะครับจะกลายเป็น W 12 เท่ากับ Q ลบ delta U แต่ประเด็นคือไอ U ตัวเนี้ยนะครับมันเป็น U ตัวที่เรามีเนี่ยมันเป็นตัวเล็กแต่ตัวนี้มันเป็นตัวใหญ่ดังนั้นเราก็ต้องทำให้มันกลายเป็นตัว เล็กก่อนนะครับด้วยการเอา m ไปคูณแบบนี้ ทีนี้เราก็ค่อยมาแทนค่านะครับทีนี้ไอ Q ของเราเนี่ยมันติดลบนะครับ ดังนั้น มันจะกลายเป็นแบบนี้ ลบ120นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นลบ นะแล้วก็ตัวนี้ลบอยู่แล้วก็ m ข้อนี้เขาไม่บอกมานะครับเราให้เป็น1ก็ได้นะครับ1กิโลกรัมก็ได้แล้วก็ เดลต้า U ตัวนี้คือ U2 ลบ U1 นะครับก็คือ200ลบ420แบบนี้กิโลจูลต่อกิโลกรัม ตัดตัวนี้กับตัวนี้ทิ้งนะครับตัวนี้จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ ลบกันแล้วเหลือ220มันจะติดลบ220อยู่ อย่างนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นลบ120เกิดอะไรขึ้นตัวนี้กลายเป็นบวก ใช่ป่ะตัวนี้เป็นบวกตัวนี้เป็นลบนะครับคำตอบก็คือ บวก100นะครับ กิโลจูล แปลว่า ระบบนี้ให้งานนะครับ ให้งานออกมาเนี่ย100นะครับก็ ประมาณนี้ความยากเนี่ยอยู่ที่ การวางเครื่องหมายนั่นเองนะครับแล้วก็ การแปลงจากตัวใหญ่เป็นตัวเล็กจุดสำคัญคือตรงนี้ เพราะว่าข้อนี้เขาบอกเป็นตัวเล็กมาแต่สูตรของเราเนี่ยนะครับมันเป็นตัวใหญ่ เราก็ต้องแปลงให้มันเป็นตัวเล็ก แต่ว่าปัญหาก็คือเขาไม่ได้ให้มวลมาอีก ดังนั้นพอไม่ให้มวลมาปุ๊บเราก็ต้องสมมุติให้มวลนั้นมัน1กิโลนะครับ ทีนี้มาข้อนี้ ข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับทำเหมือนระบบปิดธรรมดานะ ก็ ทำไง ระบบเนี่ยรับความร้อนมีคำว่ารับความร้อนนะเป็นบวกหรือลบ แล้วตัวใหญ่หรือเล็กนะครับ วิธีดูก็คือดูหน่วย หน่วยบอกให้รู้ว่า Q ตัวนี้คือ Q ตัวใหญ่นะครับ เป็นบวก เพราะว่ารับความร้อน แล้วก็ได้งานออกมา ได้งานตัวนี้ก็เป็นบวกนะครับ เพราะว่าให้งานออกนะครับ งานเป็นบวก ถามว่าจงหาการเปลี่ยนแปลงของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือเดลต้านะครับ พลังงานภายในก็คือ U ดังนั้นจงหาเดลต้า U นั่นเองนะครับ Q ลบ W 12 เท่ากับเดลต้า U หาตัวเนี้ย ก็แทนได้เลยนะครับ มันก็ตัวนี้ก็แทนไปเป็นบวก159นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ตามเนี้ย แต่ว่ามันมีเครื่องหมายลบอยู่นะ ตัวนี้จะเป็น159นะครับ เป็นบวกอยู่ แล้วก็ตรงนี้ลบนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นบวก 103.5 อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นลบ ลบกับบวกคูณกันเนี่ยจะกลายเป็นลบนะครับ ก็คือ159เนี่ยลบตัวนี้ คำตอบก็ต่อออกเลยนะครับ สำหรับอันนี้ มีคำว่าป้อนงานคำว่าป้อนงานเนี่ยเป็นแนวว่าพลังงานเนี่ย ใส่เข้าไปในระบบนะครับคำว่าป้อนเนี่ย ดังนั้นงานตัวนี้เป็น ลบนะครับ งานตัวนี้ต้องเป็นลบ แล้วก็ เห็นไหมเขาบอกว่าป้อนงานเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วพลังงานภายในลดลง เท่านี้ U ตัวนี้นะครับ เป็น U ตัวใหญ่ นะ แล้วก็พลังงานภายในเนี่ยมันลดลง แปลว่าเป็นอย่างนี้ จงหาทิศทางของความร้อน ก็คือถามหาความร้อนนั่นเองนะครับ ก็ Q ลบ W เท่ากับ เดลต้า U ทีนี้ก็ย้ายข้างไปให้เหลือ Q ตัวเดียว ก็เป็น Q เท่ากับ เดลต้า U บวก W 12ทีนี้เราก็แทนค่าไปนะครับ แต่ว่าติดลบทั้งคู่เลย นะ ตัวนี้จะเป็นลบ 52.75 นะครับ บวกด้วยลบ 158.256 นะ ก็ได้คำตอบออกมานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ เหมือนกัน ไม่มีอะไรต่างเลยนะครับทำต่อเองนะครับ หมดแล้ว อันนี้ก็เหมือนกัน มาดูข้อนี้ ข้อนี้ก็เหมือนกันนะ ข้อนี้ทำไปทำได้นะครับ ข้อนี้ก็ทำได้